เหตุความรุนแรงในหุบเขาที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในแคว้นแคชเมียร์ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของอินเดียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตอย่างต่ำ 28 รายบาดเจ็บมากกว่า 12 คนนับเป็นการโจมตีพลเรือนที่นองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในภูมิภาคแถบนี้ความขัดแย้งรอบใหม่อินเดีย-ปากีสถานเดือดต่างชาติเรียกร้องให้เจรจาเพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มีนิวเคลียร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในเอเชียกลางของเราดูบ้างนะครับหลังจากที่จู่ๆเหตุการณ์ที่เอเชียกลางของเราเนี่ยนะครับมันก็ปะทุขึ้นมากลายเป็น เรื่องที่กำลังที่เป็นที่ วิตกกังวลในเรื่องของเหตุการณ์ที่กลัวมันจะลุกลามบานปลายเพราะว่าสถานการณ์ในเอเชียกลางนี่แหละครับที่มันเกิดขึ้นระหว่างอินเดียกับปากีสถานนี่แหละครับที่มันเป็นเรื่องน่ากังวลเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับต่างก็มีอาวุธนิวเคลียร์เกือบเท่าๆกันเกือบ200ลูกเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันอาจไหลกลายเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ต่อไปหลังจากที่ทั้งสองนี่แหละครับเคยมีการปะทะกันแล้ว2ครั้งหลังจากได้รับเอกราชจากทางฝั่งของ อังกฤษนะครับตั้งแต่ช่วงต้นตั้งแต่ช่วงปี 1947 นับจนถึงปัจจุบันก็ 70 ปีแล้วนะครับที่ความขัดแย้งมันยังดำรงอยู่ท่านผู้ฟังครับลองหลับตานึกดูแผนที่โลกของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมองเห็นบริเวณสงครามที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันนั้นมันก็คือสงครามที่ยุโรปเริ่มต้นจากสงครามรัสเซียยูเครนที่มันพร้อมปะทุกลายเป็นสงครามยุโรปจนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียเองเซอร์เกย์ซอยกูนี่นะครับเลขาธิการความสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียออกมาพูดเรื่องนิวเคลียร์เรื่องการใช้นิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งถือดูเหมือนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกคนหนึ่งซึ่งออกมาพูดเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ท่านผู้ฟังครับภูมิภาคด้านตะวันออก ของเราสงครามที่อาจจะขยายวงและก็อาจจะขยายตัวนะครับในตะวันออกกลางนี่แหละครับสงครามที่อิหร่านเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการที่จะจำกัดการมีนิวเคลียร์ของอิหร่านที่อิหร่านนี่แหละครับไปขู่อิสราเอลก่อนว่าจะลบออกจากแผนที่กลายเป็นอิสราเอลนี่แหละครับยอมไม่ได้กำลังวางแผนการโจมตีโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการนิวเคลียร์อิหร่านนี่แหละครับโดยลำพังโดยอาจจะไม่อาศัยอเมริกาเพราะว่าทรัมป์ดูเหมือนว่าจะปลามไปอยู่ท่านผู้ฟังครับใกล้ๆบ้านเราจีนไต้หวัน ก็มีการซ้อมรบเหมือนจริงมากขึ้นทุกวันซ้อมรบซ้อมไปซ้อมมาจีนนี่อาจจะบุกเกาะไต้หวันวันใดวันหนึ่งก็ได้เหมือนที่รัสเซียทำอยู่รัสเซียก่อนที่จะยึดยูเครนนี่แหละครับปูตินก็บอกว่าขนกำลังออกมาซ้อมรบเฉยๆสถานการณ์ที่จีนนี่แหละครับไต้หวันนั้น ดูเหมือนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยกับที่ ปูตินทำนี่แหละครับซึ่งมันดูเหมือนว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันชี้ชัดว่ามันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจีนอาจจะใช้สถานการณ์ในเรื่องของภาษีกับทรัมป์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เลยครับให้มันเจ็บรอบเดียวกวาดทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างแล้วค่อยมาฟื้นเศรษฐกิจใหม่เพราะว่าเศรษฐกิจของจีนตอนนี้ดูเหมือนพร้อมแล้วล่ะครับในเรื่องของการที่จะเผชิญภัยสงครามเศรษฐกิจรอบใหม่ถ้าเผื่อไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจาได้เพราะว่าดูเหมือนทรัมป์นั้นมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับในการที่จำกัดอำนาจทางเศรษฐกิจของจีนเพราะว่าตอนนี้นี่นะครับปูตินกับจีนสีจิ้นผิงนั้นมีความแนบแน่นกันอย่างชัดเจนการที่จีนมีสัมพันธ์แนบแน่นกับรัสเซียโดยมีรายงานว่าการพบอาวุธของจีนที่คลังกระสุนแอเรีย 51 ที่มันเกิดระเบิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละครับมันทำให้มองเห็นนะครับว่าจีนตอนนี้ให้การสนับสนุนรัสเซีย ดังนั้นถ้าเผื่อมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับรัสเซียก็จะหนุนหลังจีนเหมือนกันเพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมของจีนเคยประกาศเอาไว้แล้วนะครับว่าพร้อมที่จะเข้าแทรกแซงถ้าเผื่อสงครามรัสเซียยูเครนมันขยายวงไปถึงยุโรปรวมถึงการที่ทางการจีนนี่นะครับตอกย้ำการจับมือกับรัสเซียนี่เลยครับเป็นพวกพ้องกันแล้วนะครับตอนนี้มันก็ดูเหมือนว่ามันรอแค่วันวอเวลานอเท่านั้นเองนี่เลยครับที่จีนนั้นจะปฏิบัติการยึดไต้หวันเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าจีนนั้นสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สุกงอมเต็มที่เลยนะครับเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะยึดไต้หวันเพราะว่าถ้าไม่ทำตอนนี้สถานการณ์ที่มันกำลังมีหลายเรื่องหลายราวฉุกละหุกอยู่ตอนนี้ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะไปหาโอกาสตอนไหนทำ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในเอเชียกลางของเราตอนนี้กลับไปยืนบนขอบเหวสงครามอีกครั้งหนึ่งจากการที่อินเดียปากีสถานนี่แหละครับมีการวิวาทกันท่านผู้ฟังครับชนวนเหตุมาจากเหตุการณ์วันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานี่แหละครับมันมีเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่หุบเขาในแคว้นแคชเมียร์นี่นะครับถูกยิงกราดนักท่องเที่ยวอินเดียนะครับเสียชีวิต 28 รายบาดเจ็บกว่า 12 รายอินเดียถึงกับนายกอินเดียนะครับถึงกับเดินทางด่วนกลับจากการเยือนซาอุอย่างกระทันหันพร้อมกับประกาศไล่ล่ากลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงที่อาจอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ดังกล่าว ท่านผู้ฟังครับความขัดแย้งอินเดียปากีสถานเดือดครั้งนี้นี่นะครับต่างชาติเรียกร้องให้เร่งเจรจากันเพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็มีนิวเคลียร์ย้อนเหตุการณ์การโจมตีที่พูลวามานะครับในปี 2019 อินเดียปากีสถานได้ปะทะกันทางอากาศเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1971 เป็นต้นมานะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดฆ่าตัวตายในดินแดนแคว้นแคชเมียร์ซึ่งมันก็อยู่ในส่วนการควบคุมของอินเดียเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2019 ทำให้ทหารอินเดียกึ่งตำรวจนี่แหละครับเสียชีวิตถึง 46 นาย ปากีสถานนั้นปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันนั้นความขัดแย้งทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อ 26 กุมภาพันธ์อินเดียเนี่ยนะครับปฏิบัติการโจมตีกลุ่มติดอาวุธที่มีฐานที่มั่นอยู่ในปากีสถานที่ชื่อจาอิสอีโมฮัมหมัดซึ่งได้อ้างความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ ระเบิดพลีชีพในอินเดียแห่งนั้นแหล่งข่าวระดับสูงของอินเดียระบุนะครับว่ามีทหารในกลุ่มติดอาวุธนี่เลยครับเสียชีวิตอย่างน้อย 300 นายขณะที่ปากีสถานระบุนะครับว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนับเป็นการโจมตีทางอากาศข้ามเส้นแบ่งเขตหยุดยิงหรือว่า Line of Control ครั้งแรกตั้งแต่สงครามในปี 1971 ดินแดนแคว้นแคชเมียร์นี่นะครับเป็นพื้นที่ทั้งอินเดียและก็ปากีสถานอ้างสิทธิในการครอบครองตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี 1947 และก็เป็นสาเหตุของความขัดแย้งระหว่างประเทศทั้งสองมาเป็นระยะเวลายาวนาน 70 ปีนับจนถึงปัจจุบัน ความขัดแย้งมันเริ่มขึ้นเมื่ออังกฤษนี่แหละครับประกาศเอกราชให้ทั้งสองตั้งแต่ปี 1947 นะครับบริติชอินเดียได้แยกตัวเป็น2ประเทศและหลังจากนั้นทั้งสองนี่นะครับก็ทำสงครามกันมาแล้ว2ครั้งปะทะกันที่เกี่ยวกับแคว้นไครเมียซึ่งแคว้นไครเมียนั้นก็จะมีคนส่วนใหญ่เป็นมุสลิมที่ทั้งสองนี่แหละครับอ้างกรรมสิทธิ์โดยปัจจุบันนั้นจีนครอบครองพื้นที่ด้านตะวันออกที่เรียกว่าอักไซจินอินเดียครองพื้นที่มากที่สุดทางด้านตอน ได้2ใน3ขณะที่ปากีสถานนี่แหละครับครองพื้นที่ด้านตอนเหนือนะครับซึ่งดูเหมือนว่าอินเดียนี่แหละครับจะครองพื้นที่ได้มากที่สุด สถานการณ์ที่ทั่วโลกต่างจับตามองอย่างใกล้ชิดนี่แหละครับกังวลว่าสถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายลงเนื่องจากทั้งสองนี่แหละครับต่างก็มีของหนักท่านผู้ฟังครับทั้งสองประเทศนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งก่อนนั้นมีรายงานนะครับว่าปากีสถานอ้างว่าได้ยิงเครื่องบินอินเดียตก2ลำในเขตน่านฟ้าของตนก็คือมิก 21 ลำหนึ่งนะครับโดย มีทหารของอินเดียคนหนึ่งนี่แหละครับถูกจับกุมด้วยอินเดียนั้นยอมรับว่าสูญเสียมิก 21 ไป1ลำและอ้างว่าสามารถยิงเครื่องบิน F-16 ของปากีสถานตกได้เช่นกันแต่ปากีสถานก็ปฏิเสธเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกับอ้างว่า สามารถยิงเครื่องบินซู 30 ของอินเดียตกได้เช่นกัน อินเดียนี่นะครับอาจจะโจมตีแบบเดียวกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้นี่นะครับหลังจากที่ผู้ก่อการร้ายโจมตีพลเรือนในแคว้นกัสเมียร์เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ปัจจุบันนั้นปากีสถานนั้นมีความก้าวหน้าในเรื่องของเครื่องบินรบอย่างมากหลังจากได้รับการสนับสนุนจากจีน ขณะที่อินเดียนี่นะครับกำลังเร่งรัดอย่างหนักในเรื่องของเครื่องบินรบ คาดว่านะครับกองทัพอินเดียนั้นจะประกาศในเรื่องของให้ผู้ผลิตเนี่ยนะครับยื่นข้อเสนอสำหรับโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทจำนวนถึง 114 ลำในเร็วๆนี้นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการอย่างเร่งด่วนด้วยเครื่องบินรบเกือบ 600 ลำในปัจจุบันกองทัพอินเดียจึงเป็นกองทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลกตามหลังอเมริกาจีนนะครับรวมถึงกองทัพเรือรัสเซียแล้วก็รวมถึงกองทัพเรืออเมริการวมถึงกองทัพอากาศรัสเซียกองทัพอินเดียต้องการเครื่องบินขับไล่อีกกว่า 400 ลำเพื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่กำลังเกิดขึ้นเครื่องบินรบหลักของอินเดียปัจจุบันก็คือ 30 MKI ซึ่งเป็นเครื่องบินรบหนักอเนกประสงค์ที่ออกแบบโดยรัสเซียที่ผลิตในโรงงานที่อินเดียนี่แหละครับจำนวน 272 ลำนะครับตั้งแต่ปี 2000 นะครับและส่งมอบเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2004 ปัจจุบันนั้นก็ยังประกอบไม่เสร็จและอินเดียนั้นกำลังจะจัดหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ ท่านผู้ฟังครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดอินเดียส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน INS วิกลานี่เลยครับไปที่ทะเลอาหรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกองทัพอากาศอินเดียก็เปิดปฏิบัติการซ้อมรบภายใต้ที่ชื่อว่า Exercise Akraman นะครับโดยระดมเครื่องบินลาฟานและก็ซู 30 MKI ขึ้นบินซ้อมรบเต็มท้องฟ้าขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมปากีสถานนั้นก็เติมเชื้อไฟไม่หยุดโดยระบุนะครับว่าอินเดียวางแผนที่จะโจมตีพลเรือนของปากีสถานพร้อมกับขู่กลับว่าพลเรือนอินเดียก็จะไม่ปลอดภัยเช่นกันพร้อมประกาศระงับการค้าทั้งหมดหยุดการออกวีซ่านะครับปิดพรมแดนและก็ปิดน่านฟ้าสำหรับเครื่องบินอินเดียทั้งหมดรัฐมนตรีต่างประเทศประกาศเตือนอินเดียว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากกว่าครั้งที่แล้วอย่างแน่นอนขณะที่อินเดียก็ประกาศสวนทันควันเหมือนกันโดยประกาศให้ชาวอินเดียทุกคนออกจากประเทศปากีสถานภายในวันที่ 29 เมษายนที่จะถึงนี่นะครับตอนนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วแหละครับว่าหลังวันที่ 29 หรือว่าทั้งก่อนและหลังนี่แหละครับมันจะมีเหตุการณ์อะไรตามมาในเรื่องของศาสนาที่อาจกลายเป็นประเด็นสงครามอีกครั้งหนึ่งการที่ทั้งสองมีนิวเคลียร์นี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวถ้าเผื่อไม่สามารถยับยั้งชั่งใจกันได้เหตุการณ์ที่อินเดียนี่แหละครับมันเป็นตัวเร่งอีกตัวหนึ่งให้อิสราเอลนี่แหละครับอาจจะเปิดปฏิบัติการโจมตีอิหร่านเร็วขึ้นเพราะว่าอิสราเอลนั้นไม่ต้องการให้อิหร่านมีนิวเคลียร์กลัวเหตุการณ์ที่มันจะซ้ำรอยเหตุการณ์ที่อินเดียปากีสถานนี่แหละครับเพราะว่าพื้นที่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่แหละครับมันก็อยู่ในเอเชียทั้งนั้นนี่แหละครับไล่ตั้งแต่เอเชียแปซิฟิกเอเชียกลาง จนถึงตะวันออกกลางดูเหมือนว่าเอเชียกลายเป็นพื้นที่ความขัดแย้งที่รอวันปะทุอยู่ในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ